สวัสดี คุณมรังอีกแล้วครับ ตอนนี้เราสองคนเหลือแค่เราสองคนที่จะออกไปเที่ยวกันในวันนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่เราจะผจญภัยด้วยตัวเอง หาทางเที่ยวแบบเหมือนที่เคยเที่ยวโดยปกติแบบทั่วไปที่เราเคยทำกัน <laughs> ที่ผ่านมาคือน้องพาเที่ยวตลอดนะในทริปนี้ใน New York ในครั้งนี้ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ เรามี จะไปเที่ยวที่ที่มา New York จะต้องไปที่หนึ่งก็คือการไปแถวย่านที่เป็น แลนด์มาร์คใหม่ๆ ที่ดู มาจาก TikTok ที่เขาเป็นตึกรังผึ้งอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราจะต้องหาทางไปด้วยตัวเองกับ เราเพียงแค่สองคนในวันนี้เต็มๆนะครับ เพราะว่าทุกคนไปทำงานกัน พ่อแม่ก็อยู่ห้องดูแลตัวเอง เราก็ให้เขาหากับข้าวทำอะไรเอง ตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้ว โอเค New York กับเราสองคนครั้งแรกเดินทางด้วยตัวเองฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานี Hudson Yards แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนสถานีนั้นจะเจอกับตึกเลยหรือเปล่านะ เพราะว่าเรานั่งมารถไฟเนี่ย แค่ต่อเดียว สาย 7 จากบ้านเราแจ็คสันไฮส์เนาะ ง่ายมากๆนะ มาสุดสายเลย
ไม่ยากค่ะ
โอเค ไปดูกัน ออกมาแล้วนะครับ นี่ไงตึกรังผึ้งอยู่ทางขวามือเลยพอดีนะ เราออกมาจาก exit ที่เป็นHudson East ฝั่ง East นะครับ และนี่ก็จะเจอกับช่วงคริสต์มาสที่เขาจัดงานด้วยมีขายของ ว้าว โอ้ my god โอ้โห น้อง สวยจัง เท่มากเนาะตึกมันเท่มากเลยนะ คือเป็นไวรัลอยู่ช่วงนี้เลยนะ ใครที่มา New York นะครับ ก็จะต้องเหมือนกับว่าเป็นแลนด์มาร์คแบบสมัยใหม่ในยุคนี้เลย Empire State อยู่ตรงนี้ ใกล้มากเราสามารถเดินรอบๆนี้แล้วจะไปแลนด์มาร์คที่สำคัญของ New York น่าจะแบบใจกลาง แมนฮัตตันเนี่ย ได้หมดเลยนะ ผมว่านะ 3 องศานะตอนนี้นะ หนาวขึ้นเรื่อยๆนะ ใกล้ winter เนี่ย โอ้โห ตึกเขาอลังการเนาะ ตอนนี้เราอยู่ไป รอบล้อมด้วยความเป็นตึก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 เต็มไปหมด เรียกว่านี่คือมหานคร New York อย่างแท้จริงนะ เอาไง โอเค หนาว หนาวมาก คุณหน่อยบอกหนาวมาก
โอ้ยไม่ไหว
พอตกกลางคืนนะครับ ไอตัวตึกเขาก็จะเปิดไฟสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ เพราะมหานคร New York เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยตึกที่แบบประดับไฟที่แบบ เหมือนในแบบโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเต็มไปด้วยตึกที่แบบเบียดเบียดกัน ถ้าเราได้มีโอกาสขึ้นไปข้างบนก็จะเห็น มุมมองอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้ไม่อยากขึ้นไปเพราะว่าด้วยความที่แบบว่ารู้สึกว่ามันหนาวด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราก็มีโอกาสได้ขึ้นไป เห็น top view ในวันที่เราไป One World Trade Center มาแล้วนะ เราเห็นทั้งเมืองที่ตึกสูงมากๆ โอเค เดี๋ยวเรา ไปหาอะไรทานกันวันนี้เรามีนัดกับเพื่อนของคุณหน่อยนะครับ ไป Open the trunk นะแค่ งั้นพี่ไปนั่งหน้านะ โอเค เราไปหาข้าวกินกัน แต่มันจะเงียบไง ตอนนี้เราก็มาถึงที่ย่านโคเรียนชาวนะครับไปที่เรียบร้อยนะ อยากจะบอกว่า กว่า 50%เนี่ย หัวดำมาจาก Asian คนเอเชียทั้งนั้นเลยนะครับ ร้านอาหารต่างๆนะก็จะเป็นพวกกับเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเยอะมากอาหารจีนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจาก Times Square นะ ติดกับถนนหลักที่มันเป็น 6th Avenue นะ โอเค หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ก็เราทานข้าวเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปหาน้องสาวที่ร้านชินตาไทยนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ไปเยี่ยมชมร้านน้องสาวตรง Greenpoint ชื่อชินตา อยู่ในบรุกลินนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นน้องก็ปิดร้านพอดีแล้วก็ไปขับรถเล่นเล็กน้อยนะครับ เรามีโอกาสได้ขึ้นไปบน rooftop bar นะครับ วิวบรรยากาศที่แบบว่าสุดอลังการได้เห็น Empire State นะครับ เป็นตึกที่สูงที่สุดแห่งแรกของโลกเลยที่มานคร New York นี้นั่นเองนะ วิวบรรยากาศในช่วงคริสต์มาสแต่ก็หนาวมากเช่นเดียวกัน เราก็อยู่บนนั้นได้สักแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือหนาวมากๆ แล้วก็ข้างล่างเขาก็มีไนท์คลับนะครับ ก็ลงมาสนุกสนานเต้นรำกันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก่อนกลับมีโอกาสได้ไปแวะร้านเหมือนเป็นชุมชนของคนอเมริกาใต้นะ ก็ไปดูวัฒนธรรมเขาเล็กน้อยเพราะอยู่ใกล้ๆบ้านเรากลับมาตรงควีนส์พอดีนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าเมื่อวานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนวันนี้ตื่นเช้ามาฝนก็ตกทั้งวันเราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนด้วยความที่กลับดึกด้วย ก็เลยทำให้วันนี้เหนื่อยแล้วก็นอนทั้งวันแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยก็ออกไปกินข้าวในช่วงประมาณบ่ายๆที่ร้านอาหารเวียดนามแถวๆบ้านนี่เองนะครับ แต่วันนี้เรามีดินเนอร์อย่างเป็นทางการกับร้านชินตา เราจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวร้านชินตา ไปดูร้านของลูกสาวนะ ที่เปิดในอเมริกาเนี่ยได้แต่เห็นในโซเชียลนะครับวันเนี้ย พ่อกับแม่เนี่ยจะได้เห็นของจริงแล้วว่าร้านจะเป็นอย่างไร พ่อแม่จะรู้สึกไงไปดินเนอร์กันที่ชินตาไทย กรีนพอยต์บรุกลินกันครับ เป็นไงสวยไหม
สวยสวยสวย
ฮะ <laughs>
หนึ่งชั้นหนึ่ง ยอดสวย
สวยสวย
วิวั ฒนาการ
วิวัฒนาการยังไง
ยอดเยี่ยม
<laughs> ได้ไหมอย่างนี้
ถ่ายตามไปอีก100 ปี
เออเนี่ยมันอยู่มาเป็น100 ปีแล้วพ่อสะพานเนี้ย
นะ อืม
เดี๋ยวต้องมาเห็นกลางวันน่าจะสวยกว่านี้
อืม แสงสีนี่ในภาพยนตร์เลยใช่ไหมม้าเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มาถ่ายหนังกันนะ
ใช่ เป็นไงบ้างบอกความรู้สึกดิ
ความรู้สึก ความรู้สึก
ไม่มี
ไม่มี สวย แหลมก็
หนาว พ้นหนาวสตาร์ท
อ้าวอะไรเราไม่พูด <laughs>
แค่รูปอย่างเดียวนะ
Oh,
This one, this one.
oh, this one is good.
Too much light เลย Too much light.
อืมพ่อถ่ายรูปไหม
Cybertruck.
Cybertruck ด้วยนะ
ไปลงไปเดี๋ยวหนูถ่ายให้
<laughs> ใส่กับ Cybertruck อ่ะ
เฮ้ยมันจะมีบ้านแบบ
เอ้ยเนี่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 ยอันนี้สวยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปยืนบันไดได้ไหม
Oh my god น่ารัก ไม่ได้
ยืนข้างหน้าเนี่ย
She wants to stand on the ladle.
ถ่าย
She asked if we can stand on the ladle and take a photo.
มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยแจ้งดีอ่ะ
Oh my god.
Google let's get some the house have full decoration.
อัน เนี้ยถ่ายอันเนี้ยเนี่ย เนี่ยถ่ายอันเนี้ยเนี่ย
อืม
เอออันนี้ธรรมดาเดี๋ยวมีอีก
อันไหนอะ
เนี่ย
เดี๋ยววนให้เรื่อยๆก่อน
ยังไม่รู้
นี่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 บ้านผีสิง
เข้าไปเลย
It's not done yet.
Not done yet, okay.
Yeah, because
Dyker Heights จะเป็นหมู่บ้านที่เขาแบบ crazy เรื่องของการตกแต่งคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงต้นๆเริ่มแหละ แต่ตอนนี้เขายังไม่ full เพราะว่าเพิ่งจะผ่าน Thanksgiving มาได้อาทิตย์เดียว แต่ก็มีบางบ้านที่แบบว่าจัดเต็มไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านที่หลัง ที่เขาจัดเต็มนะครับ เราสามารถมาเดินเล่นได้ แต่ก็ไม่ไปรบกวนเพราะว่าบ้านทุกหลังก็คือ ยังมีคนอยู่นะจ๊ะ ดูดิ บ้านเขาสวยๆเลยเนาะ ก็ยังมีเป็น property ที่เป็น private property นะครับ ซึ่งเราไม่ควรรบกวนเขามาก โอ้โห โลกดูสิ ว้าว
เอาอันนู้นเหรอ
อ่ะพ่อกับแม่ว่า
เดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้ว
อย่าขึ้นไปนะ อย่าขึ้นไปนะ เอาแค่แบบพองามพอ
หนึ่ง
เดี๋ยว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 
ถึงก็เบล
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พ่อกับแม่แบบตื่นเต้นมากดีใจมาก
หนึ่งสองสาม
กล้องรอด้วยนะ
บ้านหลังนี้ครับ full option มาก Oh my god ทำไมมันเยอะได้ขนาดนี้ นี่เจ้าของก็กำลังทำอยู่ด้วยนะครับ คือเป็นหมู่บ้านทางหมู่บ้านก็แต่งทุกซอยอย่างนี้เลยครับ แต่ก็จะคอยมีตำรวจนะ ตำรวจก็จะคอยเฝ้าอยู่ ถ้าใครทำอะไรไม่ดีก็ตำรวจเข้าชาร์จทันทีนะ ก็เป็นการรักษาความปลอดภัยให้แก่ลูกบ้านที่อยู่บริเวณนี้นะครับ
สวย
อือฮึ
อืม
This one is okay.
<laughs>
This one is regular, simple.
Yeah, simple เลยอ่ะ
Over there was better.
อืมนี่ก็สวย
วางเรนเดียร์
เงินเดือน
แลนเดียเลยแลนเดียเลย
โอ้ต้นไม้ทั้งต้นเลยนี่
แล้วต้น จริงอ่ะ
Yeah, this one is nice.
เขาประดับทั้งต้นเลย
ช่วงนี้มันไม่มีใบอ่ะ
Oh, nice.
เบาหน่อยเบาหน่อยโอ้สวย
มันต้องปีนหลังคาอีกนะ นี่ไม่ใส่หลังคา
ชีวิตมีแต่ความสวยงาม
Wow.
That one was the
ความเชื่อของเขา
Yeah. Oh, that's one we go.
yeah, same one. Yeah, this
We went already.
โน่นโน่นโน่นมันโอ้โหสวยมาก
สวยไหมแม่
อืมโอ้โหทั้งโอ้โหโอ้โหทั้งหลัง เลย
Can we try this stick?
Huh? This one?
We have to go to the left first ใช่ไหม and then go up on that.
อืม
Oh my god.
อืม บอลบรรยายไปด้วยสิ
บรรยายไม่ถูกเลยว่ามันสวยจริง
โอ้โหสวยจริ ง
Wow, look at that.
This shape.
Beautiful มากๆอ๋อโอเค
ๆอืม
ว้าว สวยไหมแม่
อืม
แม่มีความสุขเลยอะ Mom happy เลย
แสงสีเขียวอะ
Wow, look at this one.
Yeah.
อือหือ
Look like a gift, like gift box.
Merry Christmas.
โอ้
Oh,
โอ้ยไดเกอร์ไฮช็อต hot chocolate and dessert baby
huh?
ฟรีเลย
No,
นี่ไง They give it away.
ทำไมอ่ะ ให้เหรอ
เออ
Free เหรอ
ฟรีไหม or charge?
No, <laughs> I think no.
ไม่ฟรีเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายที่เราจะอยู่ใน New York ของทริปนี้นะ เมื่อคืนนี้เราก็มีโอกาสได้ ไปทานอาหารพาครอบครัวไปทานอาหารจีนกันนะครับ แถวย่านฟลัชชิ่งซึ่งแถวนั้นมี ชุมชนชาวจีนเยอะมาก หรือเรียกว่าเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นไชน่าทาวน์2นะเขาว่ากันอย่างนั้นใน New York นะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถไปเที่ยวชมในยามกลางคืนสะพานบรุกลินนะ ซึ่งเป็น ในเวลากลางคืนที่แบบว่ามีความสวยงามมาก ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็เราจะบินกลับเมืองไทยกันในช่วงเวลาค่ำๆของวันนี้นะครับตอนนี้ผมก็ตื่นมาก็เก็บของเรียบร้อย แต่ว่าเราจะมีไปทานข้าวกับครอบครัวของแดเนียลพาไปกินติ่มซำที่ชื่อดัง
จอด
มาแล้ว เปิดประตู โอเคมาเห็นข้างในมันเปิดแล้วครับ เอาดิทำอะไร
ทำไง
ไม่ได้เอามา
อ๋อ
แสดงเลยกันได้ Let's go. Alright, thank you. โอ้จัดคริสต์มาสแล้วนี่ I got it.
Ready?
เร็วดิ
What happened?
อืม
เดี๋ยวไปทานข้าวกันครับ
โอ้มึงนั่นแหละ
Message. Yeah.
เอาขึ้นมาสิ
ให้กูขึ้นไปขี่คอแล้ว
เอา
Oh.
ยืนตากฝนอยู่ได้
Go.
บาย
<laughs> Where we going? Flushing?
Blushing, yeah.
โอเคคืนเมื่อคืนเราก็ไป Flushing มา
Dim sum.
วันนี้ Flushing again. เราแวะ เอากาแฟกันนิดนึงนะ ไปแล้ว ที่นี่คือเป็นThe Favorite One
ไม่แป้งมันมี
Cafe
Mm.
The Daniel's Favorites นะ แนะนำชื่อร้านว่า
<laughs> Canali.
Canali อ๋อ
Canali.
ชื่อร้าน Canali นะ
Canali.
Canali โอเค หอมมากครับ แล้วเขาบอกว่า
Good. They said like
Almond croissant is the best
the coffee smells
Yes.
ต้องมาลองนะ
so good.
Yeah. The coffee is good.
Amen. Amen.
Croissant is amazing.
Yeah.
Yeah. So later we come for croissant.
Pecan is super good.
Later, okay.
Yeah. Later we come for croissant.
Yeah. เดี๋ยวเราจะลองกลับมากินหลังจากกินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวดูว่าโครซองดีไหม
Yeah.
แต่เห็นเขาทำแบบ
Bring
fresh fresh
me and Paul.
เอามาให้พ่อกับแม่ด้วย
Try it.
<laughs>
เอาขนมปัง
อืม หลังจากที่เราทานติ่มซำทานอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแวะกันซื้อของฝากก่อนที่จะกลับเมืองไทยที่ BJ มันเป็นเหมือนเป็น shopping mall คล้ายๆแบบขาย wholesale คล้ายๆแมคโครบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับอารมณ์นั้นมีขายทุกทุกอย่างเลยนะครับ เข้ามาก็แบบว่ากว้างขวางมากๆ ราคาดีแต่ก็จะเป็นอาจจะบางอย่างก็เป็นแบบ wholesale ก็คือขายเป็นแบบล็อตใหญ่ๆ บางอย่างก็ขายเป็นแบบปลีกก็มีนะครับราคาก็ถือว่าราคาดีมากๆนะครับ ก็มีส่วนของอาหารด้วยมีของสดเยอะแยะไปหมดนะ อลังการมาก ได้อะไรมาก
รองเท้าใส่ บนหิมะ
แม่จะไปดูหิมะเหรอ
ใช่
ว้าว บอลกลับก่อนนะ
<laughs>
ดูแลตัวเอง
โอเค
บาย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินไปที่เรียบร้อยนะครับ JFK นะเรากำลังจะขึ้นเครื่องกลับแล้วกรุงเทพนะครับ bye bye New York ก่อนกลับนะ ก็มีโอกาสได้ไปทานอาหาร มื้อเย็น พอเดนเนียลบอกว่าขอเลี้ยงอีกมื้อหนึ่งเป็นดินเนอร์ก็คือ ปิดท้ายด้วยอาหารเวียดนามกับร้านอาหารเวียดนามที่พ่อแดเนียลก็กินประจำนะครับครอบครัวเขาก็จะแบบสรรหาของอร่อย เป็นคนแบบ local อยู่แล้วเขาจะรู้ว่าร้านไหนแบบว่าอร่อยมากอร่อยน้อย ร้านไหนคุ้มค่ากับการที่เสียเวลาไปกินอะไรเงี้ยอย่างเวียดนามก็ผมไปกินก่อนหน้านั้นอีกที่หนึ่งที่แดเนียลพาไปกันเองเนาะก็ไม่อร่อย แต่มาอีกร้านเนี้ยผมไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะครับก็อร่อยมากนะ สั่งมาเต็มโต๊ะเลย ก็เรียกว่าแบบว่าเป็นการปิดท้ายทริปของผมกับคุณหน่อยที่แยกตัวกลับก่อนนะครับเราก็ทิ้งพ่อกับแม่ไว้ ให้เขาท่องเที่ยวกันอีกอยู่กันเกือบ 3 เดือนเต็มๆนะ ให้เขาเที่ยวได้เต็มที่เลยเขาจะได้เที่ยวแบบคริสต์มาสได้ไป road trip ที่ upstate ในช่วงหิมะ เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยเห็นหิมะนะ New York ครั้งแรกสำหรับส่วนตัวผมกับคุณหน่อยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าทริปเนี้ยเหมือนเป็นทริปที่แบบไม่ได้มาเที่ยวเหมือนทริปทั่วไปที่เรามาเที่ยวกันเราจะต้องแบบหา plan ทำ plan เองจองทุกอย่างเองโรงแรมใช่ไหมแต่ครั้งนี้เหมือนกับว่าตามน้องทุกอย่าง no plan จริงๆ แค่แบบจัดหาตั๋วเครื่องบินให้ได้ไปกับจบที่เหลือก็คือเรียกว่ามาตามติดชีวิตของน้องสาวไลฟ์สไตล์ของน้องสาวว่าเวลาเขาอยู่ที่ New York เนี่ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบไหน อยู่กับแฟนแบบไหนเราได้เห็นทุกๆอย่างนะครับว่าโอเค มันก็สนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งได้มีโอกาสไปแบบฉลอง Thanksgiving ที่บ้านคนอเมริกันแท้ๆนะครับว่าโอเคเต็มอิ่มมากๆนะ กับการได้เรียนรู้วิถีชีวิตของน้องในอเมริกาในครั้งนี้นะครับ เป็นความทรงจำเป็นหนึ่งใน memory ครอบครัวตัวผมเองด้วยที่แบบว่าได้เห็นพ่อกับแม่มีความสุขได้เห็น reaction ความน่ารัก ได้เห็นความ ไม่เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเขาเดินทางครั้งแรก ผมกับน้องสาวเนี่ยก็ช่วยกันดูแลครอบครัวนะครับ จากที่แบบว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้พาพ่อกับแม่มาเที่ยวเมืองนอกแล้วมาถึงอเมริกาเลยนะครั้งแรกของเขาเนี่ย ก็mission complete อย่างหนึ่งในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าเอออิ่มใจ happy มีความสุขมากๆ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆที่แบบได้เห็น พ่อกับแม่ของเรานั้นแบบมีความสุขเกิดว่าเราไม่ได้พาเขาไปเนี่ยเขาก็คงจะไม่มีโอกาสได้ออกไปเที่ยวอย่างแน่นอนนะ3 เดือนนะให้เขาได้ท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่เดี๋ยวน้องสาวรับหน้าที่ในการดูแลต่อนะครับ หลังจากนี้โอเค ไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับให้ช่องเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ามีอะไรพูดคุยคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับว่าผมกับคุณหน่อยจะพาทุกท่านไปเที่ยวไหนอีกนะครับ แล้วเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ Bon voyage.
อืม